ร่วมจัดไปโดย King Power Duty Free Toyota Hilux Vigo Champ
กลับสู่เบรกที่สองค่ะกีฬาโดนโดน
โดนเลย
โดนเลยโดนเด็กขู่โดนเลยค่ะ
เดี๋ยวจะไปให้คุณผู้ชมเข้าใจผิด
อ้าว
เด็กเขาอยากได้อะไรสักอย่างจากผม
อยากได้อะไรอ่ะ
เดี๋ยวไปดูกันแล้วกัน <laughs> คือเมื่อวันอาทิตย์ที่แล้วนะครับ ทางด้านรายการของเรานั้นถูกเชิญไปแบบสุด
ค่ะ
Exclusive เลยกับการแข่งขันฟุตซอล
อืม
น่ารักเลยแหละ แปดขวบ
อ่า
สิบขวบ สิบสอง ขวบในรายการ Milo Futsal Champions สองพันสิบสี่ นะฮะ
ค่ะแล้วเราแบบว่าเห็นแต่ละคนได้แสดงความสามารถนะเราก็ภูมิใจนะพี่แชมป์
ผม คุณพูดตรงๆคุณชอบไปงานไม่ใช่เกี่ยวกับฟุตบอลเลย
ชอบเพราะว่ารู้ไหม
เพราะอะไร
เขามีแจกไอศครีมด้วยหนูก็ไปยืนต่อแถวกันเด็ก <laughs> นั่นแหละไฮไลท์ของงาน
ไฮไลท์ของงานนอกจากมีไอศครีมที่คุณวิวชอบมากนะคุณผู้ชมครับ
ถูกต้อง
ก็มีการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศ จะได้รู้ชิงเงินรางวัลนี่เป็นแสนเลยนะฮะ
ค่ะ อื
แล้วก็มีการเล่นฟุตซอล
ม
มีดารามาร่วมงานด้วย
ใช
และมีทรงผมจี๊ดจี๊ด
่
ของเด็กเดี๋ยวนี้เด็กเดี๋ยวนี้โอ้โหกล้ามากนะ
ใช่ ที่วิวเห็นเนี่ยคือแบบของพี่แชมป์ธรรมดาไปเลยอะ
แล้วเขาเตะเก่งมากเพราะอะไรคุณผู้ชมครับ เพราะว่าเด็กๆหลายคนนะฮะ
ค่ะ
เป็นลูกของอดีตนักฟุตบอลทีมชาติอ่ะ ฉะนั้นคุณจะเห็นเด็ก
อืม
แปด ขวบ สิบ ขวบเล่นคุณผู้ชมจะแบบ โอ้ my god
เล่นได้ยังไง
เล่นได้ยังไงนะฮะ ฉะนั้นบรรยากาศทั้งหมดความน่ารัก
อืม
เต็มๆเรา
อืม จัดไป
จัดไป
คุณผู้ชมครับล่าสุดนี้รายการแชมป์จัดไปเราเนี่ยนะฮะได้ถูกเชิญไปชมการแข่งขันฟุตซอลที่น่ารักและตื่นเต้นที่สุดในประเทศไทยครับนั่นคือ Milo Junior Futsal Champion สองพันสิบสี่ ที่ผลิตภัณฑ์ไมโลจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมให้เด็กๆพัฒนาศักยภาพของตัวเองและมีสุขภาพดีแข็งแรงผ่านการเล่นกีฬาโดยมีนักเตะเยาวชนไมโลรุ่นจิ๋วพร้อมทั้งครอบครัวมาร่วมกิจกรรมมันๆกันแน่นสนามไอแลนด์ฮอลล์ศูนย์การค้าแฟชั่นไอแลนด์นั่นเองนะครับโอ้โห คนล้นฮอลล์ที่แฟชั่นไอแลนด์ครับนี่คุณแม่สุดสวยคุณปิ่นภรรยาพี่เจเจตรินครับคุณแม่น้องเจ้าขุนบริการเสิร์ฟนมประมาณแม่ทุ่มขนาดนี้ยิงให้เข้านะลูก <laughs>
ปิ่นดีใจนะคะที่เจ้าขุนชอบเล่นกีฬา เพราะว่าเขาจะได้พัฒนาศักยภาพของเขาไปในทิศทางที่ดีๆค่ะ แต่เรื่องสำคัญเนี่ยปิ่นต้องเตรียมอาหารเช้าแล้วก็เครื่องดื่มที่ให้พลังงานตั้งแต่เช้าเลย เขาจะได้พัฒนาในกิจกรรมต่างๆ ที่เขาทำในแต่ละวันค่ะ
น้องเจ้าขุนครับลงเล่นในนัดพิเศษทีมพลังเก๋าซัดกับทีมพลังจิ๋วนี่ก่อนแข่งต้องอบอุ่นร่างกายครับวอร์มอัพกันซะหน่อยซึ่งผู้มานำวอร์มทีมชาติเก่านะครับ ฝั่งเก๋าฮะมีผู้บริหารไมโลรวมไปถึงพี่ป๋อณัฐวุฒิส่วนพลังจิ๋วมีน้องเจ้าขุนและสุดยอดแข้งจิ๋วโดยเฉพาะน้องฮีโร่เบอร์สองคนนี้เลยครับเป็นลูกชายกองกลางทีมชาติตัวบูอิศวะสิงห์ทอง ดูลีลาฮีโร่ครับ ว้าวฮีโร่เก่งเท่จริงๆเลย แต่เป็นทีมพลังเก่าครับทะยานนำก่อนจากพี่ป๋อฮะดูครับดูลีลาพี่ป๋อครับไม่ธรรมดาจริงๆฮะลูกนี้แต่ก่อนจบเกมครับไม่กี่นาทีทีมพลังจิ๋วจัดไปตีเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งจากน้องเจ้าขุนโอ้แย่มันแบบนี้ต้องตัดสินที่ลูกจุดโทษครับและพลังจิ๋วคมกว่าเยอะชนะไปนี่แหละครับเด็กไทยรุ่นใหม่จัดไปอีกหนึ่งช็อตเด็ดคือคู่ชิงครับรุ่นอายุ เจ็ดถึงแปด ปีซึ่งแชมป์ก็เป็นของทีม ที เอส บี United ในชุดขาวผมเขียวผมทองแม่ สารพัดสีจริงๆครับดูแล้วเนี่ยนึกถึงรวมมิตรยังไงอย่างนั้นน่ะ ซึ่งน้องๆแชมเปี้ยนส์นะครับนอกจากจะได้ทุนการศึกษาแล้วจะได้เข้าแคมป์เก็บตัวสุด Exclusive กับพี่ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองตำนานกองหน้าตีลังกาและเฮดโค้ชทีมชาติไทยเพื่อสานฝันสู่นักเตะแข้งเพชรจัดไป ติดตามกิจกรรมดีๆจากไมโลมีดีเพราะมีนมได้ที่ facebook dot com slash milo thailand แม่แม่พี่แชมป์ของเราก็มีแฟนคลับมาตะโกนจัดไปจัดไปจัดไปมีให้เซ็นเสื้อแม่น้องคนนี้ก็น่ารักมากมายขอเสร็จมีขู่ด้วย
โอ้โห เป็นไงพี่แชมป์ไมโลอร่อยไหมคะ
ดื่มทุกเช้าจัดไปใช่เลย
เออไม่ใช่แค่ถึงทุกเช้าค่ะ บางทีมาที่ช่องก็แอบห่อมาด้วยค่ะ ให้หนูเตรียมไป แหมใช่
ผมว่าคุณพยายามผมว่าคุณสวยๆดีแล้วนะตลกให้เป็นหน้าที่ของจูดุยดีกว่านะ
ช่วงหน้า มาแล้ว พี่โจโจ
คุณอย่าไปตบบวกเขาอีกเหรอวันนั้นน่ะ
โอ้ยวันนั้นเขาเป็นมุกพี่
มัน อ๋อเป็นมุกใช่ไหม
อืมหนูกะจะแบบอย่างนี้จะตบปีกหมวกแต่คือมันโดนหัวไง
เออ นั่นแหละก็ทำพยายามทำให้ได้อย่างนั้นอีกแล้วกัน
ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวสัปดาห์นี้ทำอีกอ่า แต่พยายามจะไม่ให้โดนพี่แชมป์เราก็แบบแกล้งไงรักพี่โจโจ้ยิ่งอยู่
เออ
ไม่กันนานก็ยิ่งผูกพัน
ถ้าเขาลาออกนี่เดี๋ยวผมจะมาโทษคุณเลยนะเนี่ย
ไม่หรอกเขารักหนูพี่โจโจ้อะ
นี่โอ้โหมั่นใจมากอ่ะ โอเค
ช่วงหน้าพี่โจโจ้จะกลับมาแล้วค่ะในเฮียวีห้าเดี๋ยวเราจัดไปค่ะ
ปิดริมฝีปากให้แน่นแล้วก็เป่าลมออกมา ทำหน้าให้ใหญ่ที่สุด ไหนวิวทำแบบเมื่อกี้ดิ เหมือนก้นไก่เลยอ่ะ ดูเขาดูเขา
ไหนเลย
อ่ะอ่ะอ่ะ